อุ้ย โอ้ย อุ้ยครูเขามาแล้ว เอามาแล้ว
ไปไหนแล้ววะ เห็นหลังไวๆ หายไหนแล้วนะ
นั่นน่ะสิยังเห็นหลังไวๆอยู่เลย
เงียบๆไว้นะ เดี๋ยวครูเขาเห็น
นี่นักเรียนห้องครูตามนี่แสบจริงๆเลยนะคะเนี่ย
นักเรียนครูมินก็แสบเหมือนกันนั่นแหละครับ เป็นนักเรียนหญิงแท้ๆแต่กลับโดดเรียนมากับนักเรียนชาย
แล้วยังไง นี่คุณคิดว่าคุณเป็นลูกผอ.แล้วคุณจะว่าใครแบบนี้ก็ได้เหรอ
ครูมินอย่าเปลี่ยนเรื่องสิครับตอนนี้เราหาเด็กกันก่อน ผมขี้เกียจพูดแล้วเปลืองน้ำลาย
เฮ้ยนี่ครูสองคนเขาไม่เห็นเราจริงๆเหรอวะ
อืมนั่นสิ ว่าแต่ ชวนมาโดดเรียนอย่างนี้ คิดอะไรอยู่
คือ เราแอบชอบเธอไง ที่ชวนออกมาก็แค่อยากอยู่กับเธอสองต่อสองเท่านั้นเอง
มีดอกกุหลาบมาเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอ
แน่นอนสิครับ วันนี้วันวาเลนไทน์นะ
ขอบคุณนะ
แบบนี้แสดงว่ารับรักเราแล้วใช่ไหม
น้องวิน นี่กำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
ครูตาม
น้องเกรซ มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ นี่น้องเกรซกลับโรงเรียนเดี๋ยวนี้เลยนะคะเรื่องนี้ต้องถึงหูผู้ปกครอง
คุณมิ้นครับ เรื่องแค่นี้ไม่ต้องถึงหูผู้ปกครองหรอกครับ
ทำไม นี่คือนักเรียนห้องฉันครูตามอย่ายุ่งดีกว่าค่ะ
แต่ตอนนี้ เราก็เจอเด็กนักเรียนแล้วนะครับ วันนี้ก็วันวาเลนไทน์ด้วย ปล่อยให้เด็กๆอ่ะ มีความรักบ้างก็ได้นะครับ
ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าครั้งต่อไปนักเรียนห้องครูตามมาพานักเรียนห้องฉันไปซนอีก เรื่องนี้ถึงหูผอแน่ๆ
ครับครูมิ้น น้องวิน เดี๋ยวกลับเข้าโรงเรียนกัน แล้วก็อย่าโดดเรียนมาแบบนี้อีกนะ เข้าใจไหม คุณครูเขาเป็นห่วงกันหมดแล้ว
ครับ ผมขอโทษครับครู หลังเลิกเรียนเจอกันนะ จุ๊บจุ๊บ
หืม หืม
ถ้าหลังเลิกเรียนกลับบ้าน ก็กลับให้มันถึงบ้านกันล่ะ
ถึงอยู่แล้วครับแบบแบบแบบ
โอ้ยแปลก
สั่งโรตีอะบอกบัง แต่ถ้ารักจังอะบอกคุณนะ
จริงๆ ไปค่ะน้องเกรซกลับโรงเรียน ไม่เอาแบบนี้แล้วนะ
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ